ยาคมอาวุธมุก ดีโอ้มาเพิ่มอีกหนึ่งรายนะน้อง โดนัท นะ น้องโดนัทรายงานชื่อรายงานตัวหน่อย
พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ข้าพระองค์ได้สมควรที่จะสรรเสริญยกย่องพระนามของพระองค์ ในเช้าวันใหม่นี้ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อนมัสการพระองค์พระเจ้าค่ะ
วิญญาณชั่ววิญญาณซาตานและต่อหน้าผู้รับใช้พระเจ้าต่อหน้า ธรรมิกชน
เอเมน
แล้วก็ต่อหน้าคนที่ผ่านไปผ่านมาที่ริมน้ำโขงด้วย
เอเมน
เพราะฉะนั้นงานนี้ถือว่าเป็นการนะครับที่เราได้เป็นพยาน ว่าตัวของเรานั้น ได้รับพระเยซูคริสต์เจ้าและจะติดตามพระองค์ตลอดชีวิต
เอเมน
เพราะฉะนั้น12ท่านในวันนี้ พร้อมไหมครับที่จะประกาศตัวเองพร้อมหรือยังครับ
พูดเลยลูก
พร้อมหรือยังครับ
อืม
จะไม่มีใครแบบ รับบัพติศมาแบบงงๆนะครับรอบนี้อาเมนไหม มีใครรู้สึกงงๆไหมรู้สึกไม่รู้ว่าบัพติศมาคืออะไรมีไหมครับ ไม่มีเป็นไรนะครับหลักการมีอยู่ว่านะครับจากพระวจนะคำของพระเจ้านะครับในพระธรรมลูกาบทที่3ข้อที่1ถึงข้อที่3เอเมน ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เพื่อพี่น้อง ให้ บางส่วนแล้วนะครับ แต่เพื่อนะครับความมั่นใจว่าพิธีบัพติศมาในเช้าวันนี้จะถูกต้องตามหลักการหลักข้อเชื่อของคริสตจักรสากลที่มีทั่วโลกนะครับ พิธีบัพติศมาไม่ใช่พิธีที่จัดขึ้นเฉพาะพวกเรานะครับ แต่เป็นศาสนพิธีที่สำคัญ นะครับสำหรับผู้ที่เชื่อพระเจ้าทุกท่านทุกคนนะครับ จากในพระธรรมลูกาบทที่3ข้อที่1ถึงข้อที่3นะครับ เมื่อปีที่ 15 ในรัชกาล ที่เบริอัสซีซ่า ปอนทิอัสปิลาตเป็นเจ้าเมืองยูเดีย เฮโรดเป็นเจ้าเมืองกาลิลี ฟิลิปน้องชายของเฮโรดเป็นเจ้าเมืองอิทูเรีย กับเมืองตาคู นิติส ลิซาเนียสเป็นเจ้าเมืองอาบิเลน และอันนาสกับคายาฟาสเป็นมหาปุโรหิต ข่าวนั้นพระวจนะของพระเจ้ามาถึงยอห์นบุตรเสคาริยาในถิ่นทุรกันดาร แล้วยอห์นจึงไปทั่วลุ่มแม่น้ำจอร์แดน ประกาศให้กลับใจเสียใหม่และรับบัพติศมาเมื่อพระเจ้าทรงยก เพื่อพระเจ้าจะทรงยกความผิดบาปเสีย ตามที่เขียนไว้ในหนังสือถ้อยคำของอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่า เสียงร้องในถิ่นทุรกันดารว่าจงเตรียมมรรคาแห่งพระเป็นเจ้า จงกระทำหนทางของพระองค์ให้ตรงไป ภูเขาทุกแห่งจะถม ให้เต็ม ภูเขาและเนินทุกแห่งจะให้ต่ำลง ทางคดจะกลายเป็นทางตรง และทางที่สูงสูงต่ำต่ำจะเป็นที่ราบ มนุษย์ทั้งปวงจะเห็นความรอดของ พระเจ้า อาเมน ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ สาธุการพระเจ้า พี่น้องและลูกหลานของเราจะเข้าสู่พิธีบัพติศมา ขอความหมายหลักการและวิธีการที่ถูกต้อง ตามพระประสงค์ของพระเจ้า ตามน้ำพระทัยของพระองค์ ที่พระเจ้าได้ทรงบัญญัติและบัญชาให้กับคริสตจักรของพระองค์ประกาศข่าวประเสริฐ และผู้ใดที่เชื่อให้รับบัพติศมาเขาในพระนามพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ บัดนี้พี่น้องและลูกหลานของเราได้อยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์ ต่อหน้าเหล่าทูตสวรรค์ ต่อหน้าธรรมิกชน และต่อหน้าเหล่าผีมารซาตานพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ได้ทรงโปรดให้พิธีบัพติศมานี้ ที่พี่น้องและลูกหลานของเราจะรับนั้น มีความเข้าใจ มีความถูกต้องตามพระประสงค์ของพระองค์ เพื่อบัพติศมาจะมีความหมายในชีวิตของพี่น้องที่จะบังเกิดใหม่และตัดสินใจที่จะดำเนินชีวิตกับพระองค์เป็นพยานในข่าวประเสริฐของพระเยซูและแผ่นดินของพระองค์ตลอดชีวิตของเขา ขอพระเจ้าอวยพรในวันนี้ที่ เราทุกคนนั้นจะได้รับพระพรตามพระประสงค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน มิดนะ ลงไปนะซึมลงไปท่วมท้นลงไปเพราะฉะนั้น การบัพติศมาเราจึงเอาพี่น้องทุกคนนะจุ่มแล้วก็มิดวันนี้ที่แม่น้ำโขง เนาะเพราะนั้นเมื่อเราลงน้ำเมื่อเราจุ่มนะเราต้องมิดทุกอย่างเลยไม่เหลือแม้กระทั่งเส้นผมสักเส้นนึงให้ลอยขึ้นมานะถ้าเราเห็นว่ายังลอยยังไม่มิดเราก็จะกดไปจนกว่าจะมิด <laughs> เห็นไหมเพราะไม่นั้นเดี๋ยวจะไม่ใช่บัพติศมาบัพติศมาคือจุ่มแล้วก็มิดหายไปเลย
อืม
นะเหมือนกับที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขน3วันนะพระองค์ฝังมิดซิลีนะครับ แต่ของเราแค่3วินาทีพอ1 2 3แล้วก็โผล่อาเมนไหมพี่น้องไม่ถึงกับ3วันนะเอเมน
อืม อืม
ครับขอบคุณพระเจ้าความหมายนั่นก็คือการจุ่มมิดนะครับแต่ความหมายทางนัยยะทางความเชื่อก็คือบัพติศมานะครับในพระคำบอกว่าเป็นบัพติศมาแห่งการกลับใจเพื่อรับการอภัยบาป นะครับผู้เริ่มต้นก็คือยอห์นบัพติศมาที่พระเจ้าได้ทรง เจิมนะครับ ยอห์นนะครับมานำหน้าก่อนที่พระเยซูจะประกาศข่าวประเสริฐนะครับยอห์นได้มาประกาศวิธีการกลับใจใหม่ ให้กับคนสมัยนั้น นะครับเพราะฉะนั้นพระเยซูกับยอห์นเนี่ยจะทำหน้าที่สลับกันนะครับ ยอห์นจะกลับใจก่อนเพื่อเตรียมเชื่อพระเยซู
อืม
แต่คริสเตียนเราต้องเชื่อพระเยซูก่อนแล้วก็กลับใจเห็นไหมครับพี่น้อง
ใช่ อืม
นะเราต้องเชื่อก่อนว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงสร้างโลกพระเจ้ามี
อืม
เราได้เรียนแล้วใช่ไหมครับพระเจ้ามีสามพระภาคพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ เนาะเรารู้จักแล้วก็เชื่อพระเจ้าและเราก็รู้ว่าเราเป็นคนบาปและเราก็กลับใจพอกลับใจเชื่อพระเยซูเราก็ประกาศตัวในพิธีบัพติศมา
อืม
อาเมนไหมครับพี่น้อง
เอเมน
เพราะฉะนั้นการบัพติศมาก็คือการประกาศการกลับใจของเรา
เอเมน
รับการอภัยจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นน้องๆลูกหลานเราทั้ง12คนสาวกวันนี้นะครับ พร้อมที่จะกลับตัวกลับใจใหม่หรือยังครับ
เอเมน
พร้อมที่จะเอาชีวิตเดิมความคิดเดิมของตัวเอง ไปทิ้งแม่น้ำโขงหรือยังครับ ทิ้งยังครับ พร้อมไหมใครยังไม่พร้อมบอกได้นะโอ้บอกเราพร้อมแล้วเอเมนตอนนี้น้ำโขงกำลังขึ้นและไหลเชี่ยวมากเลยเพราะนั้นความบาปของพี่น้องจะหลุดลอยไปตกอยู่นู้นแหละเนาะถึงอ่าวไทยแหละ
อืม
ลงทะเลไปเลยความบาปของเราจะไกลจากชีวิตของเราอาเมน
เอเมน
แต่พี่น้องเราไม่ต้องลอยไปพร้อมกับบาปนะ <laughs> รีบจุ่มแล้วก็รีบขึ้นมาให้ความบาปมันไปเนาะ
เอเมน
ไปดึงกับพระเยซู นะครับนั่นคือความหมายทุกคนเข้าใจความหมายแล้วนะครับ
เอเมน
ประกาศการกลับใจใหม่ติดตามพระเยซู นะครับเชื่อพระเยซูวันนั้นเป็น พิธีที่สำหรับผู้ที่เชื่อเท่านั้นถ้าใครรู้สึกยังสงสัยพระเยซู 50-50 อยู่ไม่ต้องรับนะครับวันนี้ไม่ต้องเกรงใจอาจารย์ที่พามาด้วยนะไม่ต้องเกรงใจพี่น้องโอ๊ยอย่างไรมาแล้วก็ไปจุ่มดีกว่าไม่ได้นะ ต้องบอกกับตัวเองว่าฉันเชื่อหรือยัง
อืม
เชื่อพระเจ้าหรือยัง เชื่อพระคำของพระเจ้าไหม นะเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าที่เราได้ร่ำเรียนมาทั้งพบพระคุณทั้งในโบสถ์นะ ถ้าเรายังไม่เชื่อไม่ต้องรับครับ โอเคนะครับ ความสำคัญของบัพติศมา พิธีนี้สำคัญมากนะครับ เป็นอะไรครับเป็นมหาบัญชาของพระเยซู28ข้อที่16ถึง20เนาะพระองค์สั่งให้เราไปไหนครับไปประกาศข่าวประเสริฐทั่วโลก แล้วก็ให้เขารับบัพติศมาในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นคำสั่งของพระเยซูไม่ใช่เป็นความต้องการของ
และพระวิญญาณบริสุทธิ์
อาจารย์
อืม
หรือคิดจากโอ้วันนี้นะอยากจะบัพติศมาจังเลยไม่ได้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นมาโดยอะไรครับ
โดยพระเจ้า
พระบัญชาของ
พระเจ้า
พระเจ้าของพระเยซูให้เรารับบัพติศมาให้กับผู้ที่เชื่อและกลับใจใหม่ที่จะติดตามพระเยซูอาเมน
เอเมน เอเมน อาเมน
วันนั้นเป็นคำสั่งของพระเยซูนะครับและพิธีบัพติศมานะครับ เป็นพิธีที่พระเยซูทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราด้วยพระเยซูไม่ได้ทำบาปนะครับ
ใช่ อืม
แต่พระเยซูรับบัพติศมาด้วยในมัทธิวบทที่3ข้อที่13ถึงข้อที่17นะครับในระหว่างที่ยอห์นให้บัพติศมาประกาศการกลับใจเพื่อที่จะเตรียมการเสด็จมาของพระเยซูไถ่บาปมนุษย์เนาะผู้คนก็ไปรับบัพติศมาที่แม่น้ำจอร์แดนพระเยซูก็เป็นหนึ่งในคนนั้นคนเหล่านั้น
อืม
ที่จริงพระเยซูไม่ต้องรับก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะว่าพระเยซูไม่ได้ทำบาปพระเยซูไม่ต้องกลับใจใช่ไหมครับ
อืม
แต่พระเยซูตรัสว่าอะไรรู้ไหมครับพี่น้อง พระเยซูตรัสว่า สมควรแล้วที่พวกเรา จะทำเช่นนี้เพื่อให้ความชอบธรรมทุกประการสำเร็จครบถ้วน
เอเมน
ถึงพระเยซูไม่มีบาปแต่พระองค์บอกว่าสมควรที่เราจะทำด้วยเหมือนกัน
เอเมน
เพื่อให้ความชอบธรรมของพระองค์ เพื่อพระองค์จะเป็นตัวอย่างให้กับเรา เนาะเพราะฉะนั้นเรามีพระเยซูซึ่งเป็นตัวอย่างให้กับเราพระองค์ถ่อมใจลง
อืม
นะไปหายอน เพื่อรับบัพติศมากับเขาซึ่งเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่พระเยซูเป็นพระเจ้าแต่พระองค์กลับอะไรครับ กลับถ่อมใจเพราะฉะนั้นเรา การ รับบัพติศมาก็คือการเลียนแบบชีวิตที่ถ่อมใจกับพระเยซูอาเมนไหมครับน้องๆทั้ง 12คนสาวกทั้ง12คน
อาเมน
ถ่อมใจรับบัพติศมาเลียนแบบพระเยซูอาเมน
อาเมน
ครับเพื่ออะไรครับเพื่อความชอบธรรมจะสำเร็จทุกประการ
อาเมน
อะไรที่พระเยซูทำเราทำตามหมดอาเมน
อาเมน
อาเมนเพราะว่าเราเชื่อว่าผู้ที่ทำ เป็นแบบอย่างให้กับเราดีที่สุดคือพระเยซูอาเมน
อาเมน
ไม่ใช่อาจารย์บางคนหรือว่าคนที่นั่งข้างๆเรานะบางคนอาจจะมีแบบอย่างที่เราชอบและเราก็ไม่ชอบหลายอย่างแต่เราขอบคุณพระเจ้าพระเยซูเป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบทุกประการ รวมถึงพิธีบัพติศมาพระองค์ก็เป็นแบบอย่างให้กับเราด้วยประการที่3นะครับ และวิธีการเป็นยังไงหลักการนะครับหลักการต้องเชื่อในพระเจ้า ว่าพระองค์เป็นอะไรครับพระบิดา พระ
บุตร
บุตรและ
พระวิญญาณบริสุทธิ์
พระวิญญาณบริสุทธิ์หนึ่งเดียวกันเป็นเอกานุภาพ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราจะรับบัพติศมาในนามของใครครับ ในนามของอาจารย์พรชัยไหมครับ
ไม่ใช่
ในนามของศาสนาจารย์พิทักษ์ไหมครับ
ไม่ใช่
ในนามของคริสตจักร
ไม่ใช่
นครพนมไหมครับไม่ในนามของ
ไม่ใช่ พระเจ้าพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์
เอเมนนะครับนั่นคือหลักการของรับบัพติศมาเราต้องเชื่อในพระเจ้า ว่าผู้เป็นพระเจ้าสากภาคก่อนนะครับแล้วก็เชื่อในพระคำ พระคำคืออะไรครับพระคัมภีร์
อืม
ทั้งเล่มนะครับไม่ใช่บางเล่มอาเมน
อืม
เอเมนเพราะฉะนั้นคนที่รับบัพติศมาจะต้องเชื่อว่านี่คือพระคำพระเจ้า
อืม
นะครับแล้วก็เชื่ออะไรอีกครับเชื่อในข่าวประเสริฐ
อืม
ว่าพระเยซูได้เสด็จมาทำอะไรครับ
อืม ตายไปที่บนกางเขน
พระเยซูเสด็จมาทำอะไร
เพื่อไถ่บาปของเรา
ไถ่บาปโดยตายที่
ไม้กางเขน
ไม้กางเขนพระองค์ถูกฝังกี่วัน
3 วัน
3 วันและพระองค์
เป็นขึ้นมาจากความตาย
เป็นฟื้นขึ้นมานี่คือความหมายนะครับเพราะว่าเมื่อเราจุ่มลงไปในน้ำเปิบ
อืม
นะครับพระคัมภีร์บอกว่าเราตายพร้อมกับพระเยซูแล้ว
อืม
พระองค์ตายได้3 วันเราตายอะไร3 วินาที1 2 3ปืดขึ้นเราตายเหมือนพระเยซูแล้ว
อืม อืม
นะครับพระเยซู3 วันพระองค์นะครับมีชีวิตใหม่ใช่ไหมครับ
เอเมน
วันนั้น 3 วินาทีเรามี ชีวิตใหม่
ชีวิตใหม่
เพราะนั้นโผล่ขึ้นมาแล้วทำท่าสวยๆเหมือนมีชีวิตใหม่รับชีวิตใหม่แล้วบังเกิดใหม่แล้วอาเมน
อาเมน
อย่าขึ้นมาแบบโหเพราะว่าเดี๋ยวจะมีตากล้องถ่ายรูปให้กับเราและรูปของท่านจะออกมาจะตราตรึงไว้ตลอดนิรันดร์เลย เนาะเห็นชมพู่ไหมครับชมพู่ที่เขาบัพติศมา แตงโมหรือไม่ <laughs> นะเขาเป็นยังไงเขาโผล่ขึ้นมาแล้วก็ลาลา ฮาเลลูยาแล้วชีวิตใหม่โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้แอคท่าดีๆสำหรับการรับชีวิตใหม่อาเมน
อาเมน อาเมน
อาเมนเราได้รับชีวิตใหม่โดยข่าวประเสริฐของพระองค์นะครับ ความปรารถนาที่จะกลับใจแล้วก็ทิ้งตัวเก่ารับชีวิตใหม่ด้วยไม่เพียงแต่เชื่ออย่างเดียวนะ วันนี้ทุกคนเรียนรู้มาแล้วตั้งแต่อยู่ในโบสถ์ตั้งแต่เชื่อพระเจ้ารู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อแต่เชื่อแล้วพระเจ้าบอกต้องปฏิบัติด้วยหมายความว่าอะไรตั้งใจจะทิ้งตัวเก่าลงแม่น้ำโขงอาเมน
อาเมน
ให้มันไหลไหลไหลลงไปเลยเหมือนเพลงที่เขาบอกว่าเอาความขมขื่นไป
ทิ้งแม่โขง
เอาความโกรธไปทิ้ง
แม่โขง
เอาความเกลียดไปทิ้ง
แม่โขง
เอาสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตของเราไป
ทิ้ง
เอาความคิดที่ไม่ดีไป
ทิ้ง
ทิ้งนะครับเอาไปทิ้งอาเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์นะครับปรารถนาที่จะทิ้งตัวเก่าไปเนาะในพระธรรมโรมบทที่6ข้อที่1ถึงข้อที่5ก็คือการที่เรารับบัพติศมาก็คือการเข้าส่วนในความตายของพระองค์และรับส่วน
อาเมน
ในการมีชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
เพราะนั้นเราจะตายและรับชีวิตใหม่ ภายใน3วินาทีเท่านั้นอาเมนเป็น3 วินาทีที่สำคัญสำหรับชีวิตของเรามากเลยนะ
อืม
จะมีอิทธิพลสำหรับชีวิตของเราต่อไป นะเพราะว่าเราได้ประกาศ กับคนทั้งหลายแล้วกับพระเจ้ากับทูตสวรรค์รวมถึงกับมารซาตานด้วย
อาเมน
เนาะเพราะนั้นห้ามทำเล่นเด็ดขาดอาเมนไหมครับถ้าไม่พร้อมยกมือบอกได้เลยวันนี้หนูยังไม่พร้อมค่ะ
อืม
หนูยังรักตัวเก่าของหนูอยู่ค่ะ หนูยังไม่มั่นใจเลยพระเจ้าจะช่วยหนูได้หรือเปล่าหนูยังไม่มั่นใจว่าจะได้ไปสวรรค์หรือเปล่า หยุดไว้ตรงนี้ก่อนเอาไว้มั่นใจเอาไว้เชื่อค่อยรับรอบหน้าก็ได้นะครับเอเมนไหมครับ เอเมนเพราะนั้นวิธีรับบัพติศมาประกาศตัวเอง
อาเมน
ไม่ใช่ไปทำแอบทำนะกลัวโอ๊ยกลัวคนอื่นรู้ว่าเราเป็นคริสเตียนไม่ได้ต้องประกาศเลยวันนี้เราจึงมาร่วมกัน 3-4 คริสตจักรเพื่อประกาศ ต่อหน้าคนทั้งหลายอาเมน
อาเมน
ขอบคุณพระเจ้าจุ่มมิดทิ้งทั้งตัวฝัง ลงไปในน้ำเลย นะอย่าลืมนะครับ จุ่มลงไป นะเดี๋ยวจะพาไปในที่ที่ลึกที่สุดไม่ต้องกลัวว่าจะจุ่มไม่มิดนะ อันนั้นเวลาลงจุ่มแล้วเนาะอาจารย์อธิษฐานวางเรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะสุภาพสตรีและผู้หญิงรวบผมดีๆแล้วก็จุ่มไปหมดเลยโอเค
เอเมน
เนาะแต่สำหรับผู้ชายเราไม่มีปัญหากั้นหายใจ3วินาทีแค่นั้นนะครับ แล้วก็รับ ทำท่าโพสท่าสวยๆเนาะเพราะเดี๋ยวจะมีคน ตั้งกล้อง เหมือนนักข่าวเลยข่าวบนสวรรค์ด้วยทูตสวรรค์ก็จะมาถ่ายไปรายงานพระเยซูด้วยนะเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าคนบาปคนหนึ่งกลับใจเนี่ยโหเฮฮากันทั้งสวรรค์เลยเอเมนไหมแต่วันนี้ของเรามีถึง12คนน่ะ
อืม
นะเป็นพาดหน้าหนึ่งบนสวรรค์เลยทูตสวรรค์กาเบรียลรีบไปรายงานพระเยซูเลยถ่ายรูปทุกคนไปเพราะนั้นโผล่ขึ้นมาจากน้ำเนี่ยหน้าตาเหมือนคนบังเกิดใหม่นะเอเมนไหมครับ
เอเมน
เอเมนให้พระเจ้าดีใจโอ้โหได้ลูก ของพระองค์ได้คนของพระเจ้ากลับมาสู่อาณาจักรของพระเจ้าทุกคนแล้วอาเมนขอบคุณพระเจ้า
เอเมน
นะครับ ขอไมค์นะครับ เพื่อเป็นการเนาะ ยืนยันนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยส่งไมค์ให้หน่อยนะครับช่วย รายงานตัวหนูชื่ออะไรผมชื่ออะไร ครับ
ชื่อเด็กหญิงอรัญญา คงอาวุธค่ะ พร้อมรับเชื่อพระเยซูแล้วค่ะ
พร้อมทิ้งตัวเก่ายังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมรับชีวิตใหม่ไหมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เอเมน
มั่นใจ
ค่ะ
โอเค
หนูมาริพร เชิญเทือกค่ะ พร้อมที่จะทิ้งตัวเก่าแล้วก็
เชื่
รับเชื่อพระเจ้าแล้วค่ะ
อพระเจ้าด้วยเอเมนขอบคุณพระเจ้า
เอเมน
สวัสดีครับชื่อเด็กหญิงมนชัยก็ พร้อมที่จะรับเชื่อแล้วครับ
อืม
พร้อมทิ้งตัวเก่าหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
มั่นใจนะไม่ได้เกรงใจแม่นะโอเค
มั่นใจ
เนาะ
สวัสดีครับผมชื่อวิรุธ พิชิครับ ขอบคุณครับ
พร้อมเชื่อพระเยซูยังครับ
เชื่อครับ
พร้อมทิ้งตัวเก่าหรือยังครับ
ตัวใหม่ครับ
ตัวใหม่เนาะเอาตัวใหม่เลยนะโอ้โห ผมเอาตัวใหม่ทิ้งของเก่าก่อนนะก่อนจะได้ของใหม่นี่
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์คงน้อยพร้อมทิ้งตัวเก่าต้อนรับตัวใหม่ครับ
นี่
สวัสดีครับผมชื่อมหาธนาวุฒิคงน้อยพร้อมรับเชื่อแล้วก็ทิ้งตัวเก่าครับ
นี่ ทุกคน
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ทรงเรียกเขาว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่ ที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ส่งไฟที่น้อมดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ทรงเฝ้าถนอมดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นท่าเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์